เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องภาวะทางอารมณ์แบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ ช่องทางต่างๆอย่างนี้
ใช่ค่ะมัน
แล้ว
เหมือนกับว่ายิ่งเราคลี่คลายตัวเองยิ่งเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลมีความสุขมากขึ้นแบบนี้ค่ะพี่พศ
ครับ แล้วพอที่จะ ยกตัวอย่างได้ไหมเวลาเราไปอบรมเนี่ยคือก่อนที่ไปพอเจอปัญหาแล้วพออบรมแล้วเราไปเอาไปใช้อะไรยังไงผลของการที่เราไปฝึกอบรมมาสร้างทำให้เกิดแต่สิ่งดีๆอย่างเนี้ยครับ
ค่ะยกตัวอย่างเลยคือถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนที่ยังอยู่ในวัยเรียนเราอาจจะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่เก่งพอขนาดนั้นเราก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ
อืม
หรือว่าถ้าสมมติเราเจอ เพื่อนที่สำเร็จแต่เราไม่สำเร็จอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก เออไม่โอเคใช่ไหมคะแบบว่าเวลาเราผิดพลาดล้มเหลวแต่พอเราเริ่มเหมือนกับทำงานกับตัวเองทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็
อืม
ทั้งแบบดูแล ความสิ่งที่มันแบบเคยเกิดในอดีตที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่มีค่าพอหรืออะไรอย่างเงี้ยเราทำงานกับมันเราก็รู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเป็นตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นค่ะ
อ๋อ นี่เรื่องดีๆอย่างนี้นี่เรามีการทำกันเป็นกลุ่มเป็นชมรมหรือเป็นอะไรไหมครับลักษณะแบบนี้ไหมฮะ
ค่ะก็คือทางของหวานก็มีทีมค่ะทีมชื่อว่า Mindventure ก็เป็นเหมือนบริษัทเลยค่ะ
อ๋อ โอ
แล้วก็
้
ใช่ค่ะก็จะมีทีมงานที่ร่วมกันทำมาแล้วก็เป็นคนที่สนใจด้านของการพัฒนาจิตใจตัวเองแบบนี้เลยแล้วก็มาร่วมกันทำคิดค้นหลักสูตรแล้วก็มีสอนให้กับทั้งแกนนำเยาวชนทั้งผู้ใหญ่ในองค์กรต่างๆด้วยค่ะ
โอ้ที่ผมเห็นแต่ลักษณะของการฝึกอบรมแบบนี้เหมือนกับเป็นการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรนะเรื่องภาวะทางอารมณ์เรื่อง IQ EQ เรื่องของ สิ่งที่เขาจะต้องไปเผชิญในสถานการณ์ปัจจุบันนี่เปิดเป็นธุรกิจเลยใช่ไหมครับคุณน้องน้ำหวาน
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า
โอ้
ในเรื่องของจิตใจก็เหมือนสำคัญมากเลยเนาะค่ะพี่พศเพราะว่า ถ้าแม้ภายนอกเราประสบความสำเร็จเรา มีสิ่งที่มันดีแค่ไหนแต่ถ้าข้างในใจเราไม่มีความสุขหรือเราไม่สามารถใช้ชีวิตกับคนรอบข้างได้อย่างกลมกลืนมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้รู้สึกชีวิตเรามีความหมายมากอะค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงให้คนที่ไม่รู้จักน้องน้ำหวานแล้วก็ทีมงานอย่างเงี้ย ว่าเขาสามารถที่จะไปช่วยพัฒนาองค์กรความเอาความรู้จากทีมบริษัทของน้องน้ำหวานเนี่ยไปสร้างประโยชน์ให้กับบุคลากรของเขาในบริษัทของเขาเนี่ยมันต้องมีที่มาเชื่อมโยงว่าไปโฆษณาอะไรที่ไหนหรือเปล่าหรือยังไงหรือ มีไปลงดำเนินการที่ไหนเป็นตัวอย่างให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ คือจุดเริ่มต้นของทาง Mindventure เลยตั้งแต่แรกก็คือเราเริ่มกระจัดสอนเป็นอาสาสอนนี่แหละค่ะในไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าใน บริษัทที่ไม่แสวงหาผลกำไรเอ่ยก็ตามองค์กรมูลนิธิต่างๆที่เราร่วมงานด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มันก็เกิดการเป็น บอกปากต่อปากเนาะเหมือนเขาก็ชอบในสิ่งที่เราให้กับเขาแล้วเสร็จแล้วก็เลยเขาก็เลยเหมือนให้เราไปช่วยสอนในที่ต่างๆแบบเนี้ยค่ะซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือเหมือนกับ
อืม
เขารับฟังกันเป็นมากขึ้น แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากขึ้นค่ะ อย่างมีน้องคนหนึ่งก็คือบอกว่าที่มาเข้าอบรมมานะคะเวิร์กช็อปเขาบอกว่าจากที่เขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยกับ
อืม
พ่อแม่ของเขาแล้วเขาก็ได้เปลี่ยน้แปลงไปเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นเขาก็ไปกล่าวขอโทษกับ
โอ
ทางครอบครัวของเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
โอ้
เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นจัดการบริหารเวลาได้ดีขึ้นก็คือเหมือนมีชีวิตที่แบบพัฒนาดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เหมือนพอเราเห็นแบบสิ่งที่เราทำมันส่งผลให้คนอื่น ดีขึ้นจากเครื่องมือจากหลักสูตรของเราแล้วก็มีกำลังใจที่อยากจะทำต่อไปค่ะ
นี่แก้ปัญหาสังคมเลยนะ นี่แก้ปัญหาสังคมครอบครัวก่อนเลยเนี่ยครอบครัวไปหาครอบครัวกลับไปถึงครอบครัวเลยนะและจากครอบครัวนี่เขามาปรับตัวของชีวิตเขาและสามารถจะไปพัฒนาในองค์กรของเขาได้ด้วยโอ้นี่สุดยอดเลยอ่ะ วิธีการคิดจากแรงผลักดัน ของ น้องกันตพรน้องน้ำหวานกับทีมงานเนี่ยนะฮะแล้วก็สร้างงานจนกระทั่งเป็นธุรกิจได้ด้วย เริ่มต้นจากการที่ให้ฟรีพูดง่ายๆใช่ไหมไปอาสาไปสอนเขาไปฝึกให้เขาช่วยแก้ไขปัญหา แล้วเดี๋ยวก็พัฒนามาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่
ถามหน่อยเถอะใช้เวลาการดำเนินการอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้าเกิดเริ่มตั้งแต่แรกสุดเลยก็ประมาณ7 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ยังสมัยเรียนอยู่เลย
7 ปีแล้ว จนถึงอย่างนี้เลยนะตอนนั้นตอน7ถอยไป7ปีนั้นเป็นนักศึกษาอยู่
ใช่ตอนนั้นคือหวานเริ่มแรกสุดคือม.6 ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วค่ะ
โอ้โห ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่6นะ แล้วก็ไปจบที่ไหนนะครับขออนุญาตถามนิดนึงนะ
ใช่ อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้โห นี่จบที่จุฬานะฮะเสร็จแล้วก็ร่วมกันกับทางเครือพี่น้องเพื่อนฝูงกันมาทำเป็น เรื่องของ การแก้ปัญหา นะแล้วก็เรื่องของ ทักษะของการที่จะช่วยเหลือสังคมและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เห็นว่าเป็นได้ งบกองทุนตรงนี้เราได้งบมาจากกองทุนนี้ยังไงนะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับได้ สมัครเข้าไปในของทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากทางคณะกรรมการเขาก็พิจารณาแล้วเห็นว่าเหมาะสมก็เลยเข้ารับทุนโครงการของเยาวชนนะคะแล้วก็ได้ผลิตมาจนถึงทุกวันนี้ก็มีอาจารย์มีคณะกรรมการช่วย
ครับ
ให้คำปรึกษา ตลอดเลยค่ะ
ถ้าหากว่าจะดูว่า คณะทำงานหรือว่าของน้องทีมงานของน้องน้ำหวานเนี่ยนะทำอะไรอยู่ตรงไหนนำเสนออะไรเขาจะไปดูได้ที่ไหนครับ
ได้ค่ะ ถ้าเป็นในรูปแบบของคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้ค่ะ จะชื่อช่องว่า MS แล้วก็ NAMWARN ค่ะ หรือว่า Miss น้ำหวาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ MS
MS NAMWARN ค่ะ
อ๋อ
ค่ะส่วนในเรื่องของ
นะ
การจัดเวิร์กช็อปหรือว่าบทความต่างๆ ก็หรือข้อมูลข่าวสารความรู้ด้านสุขภาพจิตด้านการพัฒนาจิตใจก็ในเพจ Facebook นะคะ Mindventure ค่ะ จะเหมือนในรูปนี้เลย
ครับ
MINDVENTURE
โอ้โห
ค่ะ
Mindventure เลยนะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นชื่อของทีมของน้ำหวานและก็เพื่อนๆค่ะ
เรา ตั้งเป้าหมายไว้ยังไง
ตั้งเป้าหมายไว้ก็อยากเห็นแบบทุกๆคนสามารถดูแลจิตใจตัวเองได้แล้วก็ผู้อื่นได้ค่ะ ก็คงจะจัดอบรมพัฒนาคนพัฒนาบุคลากรและแกนนำเยาวชนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาก็ทำมากว่า 5,000 คนแล้วตั้งแต่แบบโควิดมาที่เป็นออนไลน์นะคะ ในปีนี้โควิดก็เริ่มดีขึ้นเราก็อยากที่จะเปิดเป็นเหมือนเจอตัวจริงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจัดเวิร์กช็อปให้กับ คนอื่น เยาวชนหรือผู้ใหญ่เนี่ยได้มาเข้าร่วมค่ะ แล้วก็มีของแบบเด็กประถมด้วยที่ตอนนี้ตั้งใจจะทำค่ะ
คนที่ ทำมา 7-8 ปีแล้วก็เข้ามาในสื่ออย่างนี้ฮะ ขอความรู้นิดนึงเถอะ จำนวนผู้ชมหรืออะไรเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่
จำนวนผู้ชมคลิปใช่ไหมคะ
ครับ
คือจริงๆตั้งเป้าหมายไว้ ถ้าเกิดว่าคนดูสื่อเนี่ยตั้งไว้ 100,000 ค่ะ ตอนนี้ได้ reach ก็คือยอดไม่ว่าจะเป็นรวมยอดชมหรือยอดการมองเห็น ในตัวบทความอะค่ะ ก็ประมาณ 80,000 แล้วก็เหลืออีก
นะ
20,000 ที่จะ เข้าถึงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในทั้งหมดเลยที่ทำมาใน YouTube ที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะ มียอด impression หรือว่ายอดคนที่ผ่านมาเห็นเนี่ยประมาณ 14 ล้านครั้งค่ะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆอ่ะ นี่
ขอบคุณ
ทีมงานน้องๆนี่เก่งมากอ่ะนะใช้เวลาที่เติบโตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆนะ จากที่ ทำแบบอาสาช่วยเหลือคนช่วยเหลือคนมาเรื่อยๆแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้ว ได้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนด้วยแก้ไขปัญหาสังคมด้วย แน่นอนที่สุดมันต้องมีประเด็นแต่ละหัวข้อที่คิดยากไหม
แต่ละหัวข้อส่วนใหญ่เราจะเหมือนคุยกับเยาวชนเป็นหลักค่ะพี่พศแล้วก็ดูว่าเขามีปัญหาอะไร เช่นหมดไฟในการเรียน หรือว่ารู้สึก เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่เห็นคุณค่าในการเรียนในตัวเอง หรือว่าค้นหาตัวเองยังไม่เจอจะต้องเลือกมหาลัยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะปัญหาที่เราพบเจอจากการพูดคุยมาทำเป็นหัวข้อเวิร์กช็อปต่างๆค่ะ
ครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับสื่ออาสาประชาชนมีโอกาสได้สัมผัสกับน้องๆกลุ่ม Mindventure เรียกว่าเป็นเยาวชนยุคใหม่ที่เขา มองวิถีชีวิตมองถึงสภาวะมิติต่างๆเนี่ยแตกต่างนะเพราะอะไรไหมเขาสามารถจะหยิบยกในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องออกมาแล้วก็ทำให้เกิดผลบวกได้แล้วก็ทำให้เกิดจากผลบวกเนี่ยเจริญเติบโตออกมาเป็นในเรื่องของธุรกิจได้แล้วก็เผยแพร่ได้ช่วยเหลือสังคมได้ อะไรที่จะเก่งปานนั้นเนี่ยนะน้องน้ำหวานกับทีมงานเนี่ยผมบอกถามนิดนึงเถอะที่หากว่า คนที่เขาจะไปขอไปชมแล้วก็จะไปดูเนี่ยนอกจากเขาดูทาง Facebook ใช่ไหม Facebook ที่ทาง My Adventure นี่ใช่ไหมที่อยู่ที่จอเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อไหมครับถ้าเกิดว่าเขาสนใจจะขอติดต่อเพื่อที่จะนัดอะไรไปปรึกษาไปขอเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีเบอร์ติดต่อค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0928484983 นะคะหรือว่าสามารถ
ครับ
add ไลน์ก็ได้ค่ะ เป็น LINE Official ของทาง Mindventure ก็คือ LINE นะคะ มี at sign แล้วก็ Mindventure เลยค่ะ
at sign นะทีมงานของเรากำลังพิมพ์อยู่ at sign แล้วก็ My Adventure ท่านเองก็เชื่อมโยงกันไปใช่ไหม
ใช่ Mindventure
นี่เลย
สะกดตาม
แบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลยนะแบบที่บนจอเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ชมผ่านทางสื่ออาสาประชาชนนี่ถึงบอกว่าเป็นช่องทางในการที่เปิดโอกาสให้กับทุกๆอาชีพทุกๆคนทุกๆสาขาที่เขามีโอกาสที่จะได้งบประมาณจากกองทุนสื่อพัฒนาปลอดภัยและสร้างสรรค์มาให้เกิดประโยชน์ในชุมชนให้เกิดประโยชน์กับสังคมน้องน้ำหวานครับ
Mindventure
มีน้องๆเยาวชนอีกเยอะ อยากจะทำแต่ไม่มีโอกาสมีหลายๆคนอยากจะเรียนรู้กับน้องน้ำหวานเนี่ยนะ อีกมาก เขาสามารถจะเข้าไปทาง Facebook ได้เขาสามารถจะไปทาง LINE ได้ตามที่น้องน้ำหวานบอก อยากบอกอะไรเป็นกำลังใจให้น้องๆหรือว่าบุคคลเหล่านั้นได้มีกำลังใจ ขึ้นมาเหมือนกับน้องน้ำหวานกับทีมงานเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ก็อยากจะบอก น้องๆที่ดูอยู่นะคะว่าแต่ก่อนพี่น้ำหวานเองก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอะไรขนาดนั้นมาก่อนเลย แต่ว่าเราก็เป็นจุดที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงก็คือเราได้ลงมือทำค่ะ แล้วก็ ลองทำมันไปก็ไม่ว่าเราจะไปเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมในสิ่งที่เรายังไม่รู้หมั่นพัฒนาตัวเอง ตกผลึก ทำความเข้าใจตัวเองบ่อยๆว่าเราชอบอะไรเราถนัดอะไร แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเองวันว่าสำคัญที่สุดก็คือการเริ่มลองลงมือทำค่ะ ถ้าเรามัวแต่แบบคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพออ่ะเราก็จะไม่ไปไหน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบลองฮึบลองเข้าไปทำดูหรือถามคนที่เชี่ยวชาญ แล้วลองจับทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะหาทางที่ใช่สำหรับตัวเองเจอ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ
วันขอบคุณจริงๆนะฮะน้องน้ำหวานแล้วก็ขอบคุณกองทุนสื่อนะฮะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่ ให้งบประมาณและให้โอกาสเยาวชนทุกๆคนเลย บุคคลต่างๆ ที่ใช้ช่องทางนี้ให้เกิดประโยชน์กับสังคมมากๆนะครับ มีโอกาสทางสื่ออาสาประชาชนจะขอความกรุณากับทางคุณกตพรขจรเสรีหรือน้องน้ำหวานและก็ทีมงานนะ จะได้มาพูดคุยให้สร้างแรงบันดาลใจและก็สร้างการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะ วันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ นี่คือสื่ออาสาประชาชน วันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2566 นะฮะและผมพจน์โพสีครับทำหน้าที่ช่วงเวลานี้มีโอกาสจะได้พบกันอย่างนี้ครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีคำแนะนำต่างๆ สามารถ